ณัฏฐ์พารวยสวัสดีครับ วันนี้จะมีบทความนะครับจาก Facebook นะครับมาเล่าให้ฟังนะครับเป็น อี พี หนึ่งนะสัญญาณเตือนว่าคุณจะไม่มีวันรวยนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำว่ารวยก่อนนะครับรวยคืออะไรรวยในภาษาการเงินก็คือเราสามารถอยู่ได้นะครับโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำงานแล้วหมายถึงว่าวันนี้ไม่มีรายได้เราสามารถใช้เงินที่เรามีเนี่ยไปจนชั่วชีวิตนั่นเรียกว่ารวยนะครับแต่ถ้าเกิดเรายังไม่สามารถอย่างนี้ก็คือเราเป็นคนที่ยังไม่รวยเพราะฉะนั้นเนี่ยลองฟังสิบข้อนี้แล้วลองไปประยุกต์ปรับใช้ให้เราเนี่ยเข้าใกล้ความรวยได้เร็วขึ้นนะครับหนึ่งก็คือสัญญาณหนึ่งก็คือ คุณมีนิสัยใช้ก่อนค่อยเหลือเก็บอ่าอันนี้เป็นปกตินะครับของทุกคนพี่นัทก็เป็นเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเพราะว่าเราทำงานเนี่ยพอเราเริ่มมีรายได้เราทำงานมาใช่ไหมเราก็ต้องเอาเงินที่เราไปจ่ายค่าบ้านค่ารถค่ากินค่าอยู่ค่าเที่ยวของเราพอรู้สึกตัวอีกทีสิ้นเดือนเฮ้ยเราก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดเดือนชนเดือนหมายถึงว่าเดือนนี้ไม่ต้องไปยืมใครอ่ะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วอันนั้นก็คือเป็น mindset ของที่เราจะรวยยากนะครับเพราะงั้นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยังไงเปลี่ยนก็คือเราต้องพยายามกัดฟันนะครับเงินเดือนออกมาสมมติ หนึ่งหมื่นห้าพัน เราเก็บก่อนเลย สามพัน ตัดใจเก็บไปก่อนเลยแล้วก็ หมื่นสองพัน ค่อยเอาไปใช้อันนั้นเราก็จะเหลือเดือนละ สามพัน แต่หลายคนถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้ผมจะทำได้เหรอเงินเดือนมันก็น้อยอยู่แล้วใช้ก็ไม่พออยู่แล้ว ลองคิดดูครับแปลกไหมครับว่าต้นเดือนเนี่ยเราสามารถเอาสิ้นเดือนดีกว่าสิ้นเดือนพอเราเริ่มไม่มีเงินเนี่ยเราก็สามารถใช้เงินบางคนอย่างพี่นัทเนี่ยเคยที่สิ้นเดือนเนี่ยเหลือใช้แค่ สองพัน นะครับอาทิตย์สุดท้ายเหลือใช้แค่ สองพัน เราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ทั้งทั้งที่สามอาทิตย์เนี่ยเราฟัดไป สามสี่ หมื่นแต่ว่าอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยเจ็ดวันเราสามารถใช้เงินที่เรามีได้เพราะทุกคนมีการปรับตัวนะครับเราก็กินน้อยลงเราก็อาจจะกินมาม่าเพิ่มขึ้นหน่อยแต่ว่าเราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ในเดือนเดือนนั้นเพราะงั้นเนี่ยแนะนำเลยครับหักดิบหักดิบสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เรามีท่านมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ท่านเก็บ สามพัน ท่านมีรายได้ สามหมื่น เก็บ หกพัน ไปก่อนแล้วเหลือแล้วค่อยเอาไปใช้นะครับอันนี้รวมถึงเหลือแล้วค่อยเอาไปใช้นี่เอาใช้โน่นนี่นั่นด้วยนะ อันนี้ก็จะเริ่มได้เงินเก็บมาแล้ว เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็เอาเงินไปลงทุนต่ออาจจะเพิ่มความรวยเข้าใกล้ความรวยได้อีกนิดนึงนะครับอ่ะข้อสอง คุณคิดว่าการที่จะเป็นคนรวยนั้นเป็นเรื่องไกลตัวอันนี้เป็น mindset ที่ต้องระวังเลยนะครับหลายคนคิดว่าเฮ้ยฉันชาตินี้ไม่มีทางรวยหรอกฉันเกิดมาจนถ้าเกิดมีความคิดนี้อยู่ในหัวเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยไปต่อลำบากเพราะงั้นเนี่ยทุกคนขอให้คิดไว้ว่าถ้าเกิดเราเริ่มเก็บเราเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนเรากินน้อยใช้น้อยแล้วก็ใช้เงินเป็นอนาคตมีโอกาสที่เราจะเอาเงินของเราเนี่ยทำให้เติบโตแล้วก็เข้าใกล้ความรวยไปเรื่อยๆอันนี้พี่นัทฟันธงเลยครับว่าสำเร็จแน่นอนครับ สิบ สัญญาณที่เตือนว่าคุณจะไม่มีวันรวย อี พี สอง ไปต่อกันเลยครับ ข้อสามนะครับ สัญญาณนั้นก็คือคุณไม่ยอมหนีจากความสบายครับ ความสบายคือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า comfort zone นะครับ ที่เราแบบว่ารู้สึกชิลๆนะครับ แต่ถ้าท่านแบบว่ามีความมั่งคั่งแล้วนั้นก็อีกเรื่องนะครับ ท่านท่านก็สามารถชิลได้ แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าโหทำไมชีวิตมันลำบาก ท่านต้อง ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ออกมาลำบากมากออกมา จาก comfort zone ของตัวเองนะครับ ท่านอาจจะ ศึกษาความรู้ใหม่ แล้วก็ทำความรู้เนี่ยให้มันเกิดเป็นเงินเป็นทองนะครับ หรือว่าต่อยอดจากความรู้เดิมที่เรามีอยู่นะครับอ่ะอย่างเช่นพี่ณัฐพารวยครับ ตอนนี้ก็มาทำพวก TikTok นะครับ เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ บางทีบทความที่เราพูดไปมันอาจจะไม่ success มั่งอาจจะไม่มีคนเข้าใจ อาจจะไม่มีคนดู อาจจะมีคนรู้สึกว่าเอ้ยมันอะไรแต่ก็ช่างมันครับ เราทำยังไงก็ได้ให้เราทำต่อไปทำต่อไปทำต่อไปนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็จะ เหมือนน้ำหยดลงหินนะทุกวันหินมันก็ก่อนเดียว ถ้าเกิดวันหนึ่งเราทำแล้วมันเริ่มพัฒนาตัวเองดีขึ้น คนฟังเริ่มเข้าใจมากขึ้น เริ่มมี target มากขึ้น หรือว่าเขาต้องการใช้สินค้าบริการที่เราเนี่ยเริ่มให้ความรู้เริ่มนำเสนอขาย เดี๋ยวผลลัพธ์ก็จะตอบแทนเราเองครับนะครับ เพราะงั้น mindset ข้อที่สามเราอย่าคิดเราต้องรีบหนีออกจากความสบายให้เร็วที่สุดนะครับ ข้อสี่ครับ คุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนทางการเงินครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เวลาพี่ณัฏฐ์พารวยเนี่ยไปวางระบบการเงินวางระบบการลงทุนให้ใครนะครับ ก็ต้อง มุ่งไปที่เป้าหมายก่อนนะครับ หมายถึงว่าคนคนนั้นต้องการเป้าหมายทางการเงินอะไรนะครับ อย่างเช่นเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราอยากรวย แต่คำว่ารวยเนี่ยเป้าหมายมันไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องกำหนดหนึ่งก็คือเวลาสองก็คือปริมาณเงิน อย่างเช่น ผมอยากจะรวยสักสิบล้าน ภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปี คือผมอายุสักสี่สิบอยากมีสักสิบล้าน เราก็จะเริ่มคำนวณแล้วว่าอ๋อเหลือยี่สิบปีนะตอนนี้ฉันอายุยี่สิบเริ่มทำงานแล้วเริ่มมีรายได้แล้วอีกยี่สิบปีฉันอยากมียี่สิบล้านฉันต้องเก็บเงินปีละเท่าไหร่ฉันต้อง เก็บเงินปีละเท่าไหร่และฉันต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้เงินเก็บแล้วก็ไปตามเป้าหมายยี่สิบล้านตามเวลาที่ฉันกำหนดอันนั้นก็คือการมีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนถ้าเกิดเรามีเป้าหมายทางเงินการเงินที่ชัดเจนเราก็จะเห็นเส้นทางในการไปอะไรที่มันยังขาดอยู่เราก็จะได้เติมเต็มเพื่อให้เป้าหมายเราถึงตามเวลาที่กำหนดเพราะฉะนั้นครับทุกท่านต้องหนีตรงนี้ก็คือคิดเป้าหมายการเงินให้ตัวเองนะครับขั้นแรกแล้วเราก็จะมองเห็นภาพแล้วว่าเราขาดอะไรไปควรเติมตรงไหนนะครับแล้วก็มุ่งไปสู่เป้าหมายให้ได้นะครับนี่คือ อี พี สอง เดี๋ยวพบกันต่อ อี พี หน้าครับ สิบสัญญาณที่เตือนว่าคุณจะไม่มีวันรวย อี พี สาม ครับ สัญญาณที่ห้าจนป่านนี้แล้วคุณยังไม่เริ่มที่จะลงทุน เออทำไมเราถึงต้องลงทุนนะครับสองเหตุผลหลักๆที่เราต้องลงทุนนะครับหนึ่งคือเราไม่สามารถที่จะ มีรายได้โดยที่เราไม่ทำงานนะครับเพราะงั้นน่ะการลงทุนก็คือการใช้เงินของเราเนี่ย ไปทำงานนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับเราที่เรา อยากจะเกษียณหรือว่าอยากจะหยุดทำงานวันนี้แล้วเงินมันเข้ามานั่นคือความรวยนะครับเพราะงั้นเราต้องลงทุนนั่นคือเหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สองที่เราต้องลงทุนก็คือสภาวะของข้าวของแพงขึ้นหรือทางภาษาการเงินเรียกว่าเงินเฟ้อนะครับหมายถึงว่าอะไรวันนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบคุณกินก๋วยเตี๋ยวชามละสี่สิบบาทนะครับเพราะงั้นปีสองพันเจ็ดสิบ สองพันแปดสิบมีโอกาสที่คุณจะกินก๋วยเตี๋ยวชามละ หนึ่งร้อยบาทนะครับในอนาคตอ่ะพอย้อนกลับไปถ้าเกิดสองห้าสี่ศูนย์อ่ะเราเคยกินก๋วยเตี๋ยวอาจจะชามละยี่สิบห้าบาทนะครับผ่านไปยี่สิบปีมันก็สี่สิบบาทนี่คือสินค้าแพงขึ้นถ้าเกิดเรามีเงินแต่ว่าเราวางไว้ในแบงก์เฉยๆหรือว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้มันงอกเงยเนี่ยค่าเงินของเราจะลดลงเรื่อยๆหมายความว่าสมมุติถ้าคุณมีเงินเก็บหนึ่งล้าน ยี่สิบปีผ่านไปเงินหนึ่งล้านนั้นน่ะตัวเลขหนึ่งล้านจริงแต่มูลค่าของมันเนี่ยอาจจะเหลืออยู่แค่ประมาณหกแสนก็ได้เออเพราะงั้นเนี่ย ท่านต้องลงทุนนะตั้งแต่วันนี้นะครับและโชคดีมากที่ตอนนี้เนี่ยเด็กๆเยาวชนเกิดมาเนี่ยสามารถลงทุนได้แล้วผ่าน Unit Link นะครับสมัยเราเด็กๆนะครับอย่างผมเด็กๆเนี่ยก็ไม่สามารถลงทุนได้นะ ไม่สามารถมีอะไรที่ลงทุนได้นอกจากเอาไปฝากธนาคารออมสินเอาไปฝากสลากออมสินก็ต้องไปลุ้นว่าจะถูกไม่ถูกใช่ไหมอันนั้นก็คือการลงทุนของเด็กแต่ตอนนี้เด็กเกิดมาเนี่ยซื้อ Unit Link ซื้อ Unit Link ปุ๊บซื้อกองทุนได้เลยลงทุนได้เลยเพราะงั้นเนี่ยท่านมีโอกาสเริ่มลงทุนได้ให้เริ่มเดี๋ยวนี้นะครับและท่านจะเข้าไปถึงความรวย สัญญาณที่หกครับ คุณลืมมองความฝันตัวเองนะครับ คนเราเนี่ยต้องมีความฝันนะครับหลายหลายคนที่อาจจะ รู้สึกชิลๆนะครับคือเราก็คิดว่าเฮ้ยใช้ชีวิตไปวันวันหนึ่งเดี๋ยววันหนึ่งก็แก่แต่ว่าบางทีจะทำให้เราแบบอาจจะแก่แบบไม่มีความสุขนะครับเพราะงั้นเนี่ยท่านคือแบบว่าไม่มีเงินใช้ตอนแก่นั่นเองนะครับเพราะงั้นท่านต้องฝันก่อนว่ามองเห็นตัวเองเนี่ยสมมติวันนี้อายุสามสิบมองเห็นตัวเองตอนอายุ ห้าสิบห้าเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่งคั่งและสามารถไปใช้ชีวิตอยู่ป่าเขาภูเขาทะเลหรือที่ที่ชอบแล้วก็มีรายได้จากการลงทุนมีรายได้จากบริษัทมีรายได้จากธุรกิจอะไรก็ตามส่งรายได้ให้เราเนี่ยใช้ชีวิตท่านต้องเริ่มจากการฝันก่อนนะครับเพราะว่าพอฝันพอเห็นปุ๊บเราเห็นทางไปเราก็เริ่มที่จะมุ่งไปสู่ความฝันแล้วก็สำเร็จนะครับเพราะงั้นสัญญาณที่หกก็ สิบ สัญญาณที่ชี้ว่าคุณจะไม่รวยนะครับ อี พี ที่สี่ สัญญาณที่เจ็ดครับ คุณซื้อของที่มีราคาเกินตัว อ่า อันนี้พี่ณัฐพารวยอาจจะเห็นด้วยครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับ การที่เราเนี่ยมีร้อยใช้ร้อยยี่สิบ มีร้อยสามสิบใช้ร้อยห้าสิบนะก็ มีสถานะของการที่ว่าอนาคตอาจจะเป็นหนี้นะครับ อะไรก็ตามที่มีหนี้ทำให้เราแบบ ลำบากในอนาคตนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้สินค้าหรืออะไรที่มันแบบว่าเกินตัวของเราเลย เราแบบว่าอยู่ชิวๆของเราเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ไม่เกิดการพัฒนาในชีวิตก็ได้นะครับ บางทีเราอาจจะต้องมีความโลภมาก อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเรานั่งรถเมล์พรุ่งนี้เราก็อยากจะนั่งโตโยต้า วันนี้เรามีโตโยต้า พรุ่งนี้เราก็อยากจะมี Accord มาขับ ถ้าเกิดวันนี้เรามี Accord วันหน้าเราก็อยากจะมีเบนซ์ มันก็จะทำให้เราเนี่ยหาทางที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมขอมองไปมุมนี้ดีกว่าว่าเราก็อย่าใช้ อะไรใช้จ่ายเกินตัวถ้าเกิดเราไม่มีสติ แต่ถ้าเกิดเรามีความอยากได้อยากมีเราก็ขยันมุ่งมั่นแล้วก็ ไปให้ถึงเป้าหมายใช้เกินตัวก็ได้ แต่ว่าเราต้องมีสติแล้วก็มีความขยันแล้วก็พยายามสร้างหนี้ที่เป็นหนี้ ที่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราซื้อรถหรูมารถหรูคันนั้นก็อาจจะต้องขับ พาเราไปหารายได้ที่เพิ่มขึ้น เราอยากได้กระเป๋าแพงๆกระเป๋าแพงๆไปนั้นก็จะต้องทำยังไงก็ได้ให้หาเงินมาใส่กระเป๋าที่มันแพงๆนั้นได้มากขึ้น ก็ขอให้ไว้ในมุมมองด้านนี้แล้วกันครับ สัญญาณที่แปดคุณรับค่าจ้างตามเวลาไม่ได้รับค่าจ้างตามฝีมือนะครับ เออโรเบิร์ตคิยาซากินะครับ เงินสี่ด้านได้ขีดเส้นไว้นะครับ เงินเนี่ยจะมาหนึ่งก็คือเงินเดือนของท่านมันก็จะ fix อยู่ตรงนั้นนะครับ ท่านเก่งท่านก็จะได้ขึ้นนิดหน่อย สองก็คือเงินที่เกิดจากความสามารถเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ท่านก็ใช้ความสามารถของท่านเนี่ยหาเงินนะ อันนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเรายิ่งขยันมาก ยิ่งเราพัฒนาตัวเองมากๆ แล้วก็ขยันมากๆ พัฒนามากๆ ขยันมากๆ มันก็จะสร้างรายได้ให้เราได้มากขึ้นนะครับ กว่าที่เวลาจะล็อกไว้คือ การมีเงินเดือนก็คือเหมือนเราไปขยันให้คนอื่นนะครับ ขายฝีมือของเราให้คนอื่น คนอื่นก็เจ้าของกิจการก็จะรวยกว่าเรา เราก็จะได้เงินมาน้อยกว่าเขานะครับ แล้วก็ด้านที่สามก็คือด้านของการทำธุรกิจ เออ คราวนี้เอา skill ไปต่อยอด เริ่มสอนคน เริ่มสร้างธุรกิจให้คนอื่นทำแทนแล้ว เราก็จะมีความมั่งคั่งมากขึ้น แล้วก็ด้านที่สี่ก็คือเอาเงินไปลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอย่ายึดติดกับรายได้ด้านเดียว คือรายได้จากเงินเดือน ท่านต้องหารายได้ที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และหารายได้หลายๆทาง เราก็จะเข้าใกล้สู่ความมั่งคั่งความรวยได้ง่ายขึ้นครับ สู้ๆครับ ขยันครับ สิบ สัญญาณที่บอกว่าคุณจะไม่รวยนะครับ อี พี สุดท้ายนะครับ สัญญาณที่เก้าครับ คุณทำงานหนัก แต่ทำงานไม่ฉลาดครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราทำงานอย่างหนักเลยในเหนื่อยวันหนึ่งหลายชั่วโมง แต่ว่างานนั้นเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาการพัฒนาตัวเองไปในทางที่มั่งคั่งขึ้นนะครับ เพราะงั้นเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ดูว่าเอ๊ะงานที่เราทำเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้เราเนี่ยพอที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าไปในชีวิตได้หรือเปล่า แน่นอนครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเงินเนี่ยไม่ใช่ทุกสิ่งนะครับ ความสุขของท่านอาจจะมีหลายอย่างแต่เชื่อเหอะว่าความสุขหลายๆอย่างเนี่ยที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยมันต้องใช้เงินนะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านอาจจะลืมคิดไปว่าท่านจะทำงานได้แค่วันหนึ่งแค่นั้น วันหนึ่งท่านจะไม่มีศักยภาพในการทำงาน อาจจะแก่ตัวหรือที่เรียกว่าเกษียณเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำงานไม่ไหวแล้ว หรือไม่อยากทำงานแล้ว แต่ว่าเรายังต้องกินต้องใช้ทุกวันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องตระหนักเรื่องนี้แล้วก็อาจจะหาธุรกิจเพิ่มหรือว่า up skill ตัวเองเพิ่มนะครับ ให้งานนั้นเนี่ยเราทำแล้วลงแรงไปแล้วเนี่ยมันคุ้ม มันมีรายได้เพิ่มคุ้มกับสิ่งที่เราลงแรงไปนะครับ สัญญาณที่เก้าครับ สัญญาณที่สิบ สัญญาณสุดท้ายนะครับ ก็คือท่านให้ความสำคัญกับการเก็บเงินมากกว่าการหาเงินเพิ่มครับ เออ อันนี้หลายคนเนี่ย โดยเฉพาะคนไทยเป็นมากนะครับ เพราะว่าเราโตมาการฝากเงินนะครับ พ่อแม่บอกโอ้อดออม แต่การอดออมเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ย การเก็บเงินอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถทำให้เรา success ได้แล้ว เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยในตลาดนะครับ ที่เราวางวางเงินไว้ทิ้งๆเนี่ย มันโตไม่เท่ากับเงินเฟ้อ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าข้าวของแพงขึ้นมากกว่าผลตอบแทนที่ได้รับ ก็หมายถึงว่าเราจะจนลงจนลงในค่าเงินทุกๆวัน เพราะงั้นท่านต้องหาเงินเพิ่มครับ อาจจะหารายได้เพิ่ม หาอาชีพเพิ่ม หรือว่าเอาเงินนั้นเนี่ยไปสร้างเงินเพิ่มด้วยการลงทุน ลงทุนในหุ้นก็คือกิจการดีๆ ลงทุนใน Unit Link ก็มีทั้งกิจการดีๆ ในกองทุน แล้วก็มีทั้งความคุ้มครอง หรือว่าเอาไปลงทุนซื้อแฟรนไชส์ เอาไปลงทุนในปลูกต้นไม้ก็ได้ ตอนนี้ต้นไม้ก็ดี ต้นกัญชา ต้นกระท่อมที่เขาฮิตกัน หรือว่าเอาเงินของเราเนี่ยไปออกดอกออกผลในสิ่งที่ท่านชำนาญ แล้วก็ได้เงินกลับมาเลี้ยงตัวเองนะครับ สิบข้อนี้ก็เป็นบทความทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่าน แต่ก็ฟังหูไว้หู แล้วก็เอาไปตระหนักคิดเอานะครับ อย่าคิดว่ามันถูกต้องทั้งหมด หาแนวทางของเราให้เจอนะครับ แล้วก็มีเรื่องนึงที่ผมอาจจะฝากไว้คือเราทุกคนเนี่ยเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ เราต้องกิน ต้องใช้ ต้องใช้เงิน เพราะงั้นขอให้ทุกท่านสู้ๆ แล้วก็รวยครับ สู้ รวย สู้ รวย พัฒนา แล้วก็รวยขึ้น